สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำปลากุเลาสดทอดกระเทียมค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์ได้ซื้อปลากุเลาสดมาจากตลาดมหาชัย เดี๋ยวพี่กาญจน์จะขอดเกล็ดนะคะ แล้วก็เอ่อหั่นเป็นสองท่อน อ่า แล้วเราก็จะไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ อ่า เอาชามมานะคะ แล้วก็ใส่น้ำสักประมาณเดี๋ยวละใส่ให้ท่วมแล้วใส่เกลือไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า แล้วก็เอามือเนี่ยค่ะ คนเนี่ยนะคะให้น้ำเกลือละลายพอละลายเสร็จแล้วก็เอาปลาที่ทำแล้วลงแช่ค่ะ แช่น้ำเกลือสักประมาณเอ่อสิบนาทีนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็จะทำให้รสชาติปลาดีด้วยค่ะ จะไม่จืดสนิทนะคะ เสร็จแล้วเราพักไว้สิบนาทีค่ะ ตอนที่เราพักเราก็มาทำกระเทียมก่อน อ่า วันนี้พี่กาญจน์ใช้กระเทียมจีนนะคะ เอ่อ สักประมาณสองหัวใหญ่ๆค่ะ จัดการนะคะ ทุบกระเทียมแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ เอ่อ พักเอาไว้ก่อน วันนี้เราจะทานโปรตีนกันนะคะ อ่า แต่จะทานโปรตีนให้อร่อย เราก็ต้องมีวิธีการปรุงนะคะ อ่าแต่วันนี้เราจะใช้ปลาเป็นโปรตีน จากทะเลนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ เอาน้ำมันใส่กระทะให้ร้อนนะคะ อ่า ติดไฟให้ร้อนใช้ เอ่อ ไฟปานกลางนะคะ อ่า พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาปลากุเลาสดลงทอดได้เลยค่ะ ถ้าทอดทั้งตัว กระทะไม่พอค่ะเพื่อนๆ ต้องตัดท่อน เพราะเขาตัวใหญ่ เวลาเราทอดปลาเนี่ยเราจะกลับไปกลับมานะคะ เพราะว่า เอ่อ จะทำให้ปลาติด เอ่อ หนังไม่สวย เอ่อ รอให้เขาแบบ เอ่อ เราจะสังเกตดูก็คือว่าสีเขาค่อนข้างเหลืองๆแล้วเราก็กลับได้ กลับสองทีพอนะคะ เราก็เอาตะหลิวนะคะ ลองแซะๆดูนะคะ เขาจะเหลืองประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับนะคะ กลับแค่สองที อ่า ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องรอให้เหลืองก่อนนะ อย่า อย่า อย่ากลับไปกลับมา นี่ค่ะ การจะสาธิตวิธีการทอดปลานะคะ ให้กรอบแล้วก็อร่อยแล้วก็น่าทานนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราจะกลับแค่นี้ พออีกข้างหนึ่ง เราสังเกตที่สี พอสีเขาเหลืองๆก็เป็นอันสุกสับเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ช้อนตักขึ้นได้เลย ค่อยๆค่อยๆเช็คนะคะ เห็นไหมคะ จะเหลืองๆประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเอากระชอน เอ่อ ที่ตักตักนะคะ ใช้ที่ตักตัก ปลากุเลานี่ทำได้หลายเมนูนะคะ จะทำเป็นแกงชักส้มนะคะ หรือจะทอดเอ่อน้ำปลาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ เราก็เอาปลาที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อน เรามาทำกระเทียมก่อนเลยค่ะ เอากระเทียมลงเจียวให้เหลืองนะคะ ให้สุกหอมค่ะ พอกระเทียมสุกหอมเหลืองได้ที่เนี่ย เราก็ต้องเอาน้ำมันออกนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาปรุงกระเทียมกัน จะทำให้กระเทียมเจียวของเราเนี่ยมีรสชาติอร่อย เดี๋ยวมาดูนะคะ วิธีการปรุงกระเทียมเจียวของเราให้มีรสชาติอร่อยทำยังไง แต่ตอนนี้เราก็ต้องเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ยกออกจากเตานิดนึง เอาน้ำมันออกให้หมดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไปหยิบมือค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หยิบมือนะคะ คลุกแล้วก็รีบๆคนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือค่ะ นิดนึง คนเลยค่ะ แต่เราต้องรีบคนจนช่วงช่วงที่เขาร้อนๆนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็มาโรยในตัวปลากุเลาของเรา ก็จะทำให้กระเทียมเจียวของเรามีรสชาติ ทานกับปลากุเลาสดทอดของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลากุเลาสดทอดกระเทียมของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้ต้องจัดเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ